พร้อมแล้วบ่ที่จะแจกเฟซแจกไลน์
พร้อม
พร้อมแล้วเนาะ
โดย
ก็ถือว่าพร้อมให้โอกาสตัวเองคุยกับหนุ่มๆบัดนี้
โดย
ลากับแฟนเก่าเนาะก็บ่ค่อยมีหนุ่มๆเข้ามาจีบมาโอ้มาลมเลย
โดย
พ่อนี่ถือว่าลูกสาวที่มีครอบครัวใหม่พ่อก็เห็นดีพร้อมนํอยู่บ่หากแต่หนุ่มคนที่มักเพิ่นในส่วนหลายจะเป็นหนุ่มทางไกลได้พ่อเห็นดีนํอยู่บ่โอ้ก็ถือว่ายังว่างใช้โต๊ะใช้หยังอยู่
ที่เป็น
โดยกับสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้อง FC กันเบิดจุผู้จุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย โดยพ่อก็สาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาเฮือนสาวจ้อยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ สาวไลเดินทางมาในมื้อนี้ก็ สิมาถามเรื่อง ทั้งเฟซทั้งไลน์เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยพอดีมีหนุ่มหลายคนสนใจเข้ามาเนาะว่าให้ทั้งสาวไลได้มาถามเบิ่งเฟซเบิ่งไลน์สาวจ้อยแน่ว่าสันมีอยู่บ่ว่าสันเนาะ ก็คือทางหนุ่มๆก็อาจจะอยากคุยหรือว่าอยากโอ้อยากล้มน้ำเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฮาก็มาในมื้อนี้ก็อยากมาถาม ความพร้อมของสาวจ้อยแน่กับแม่เนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าเพิ่นนี่สิพร้อมขนาดใดแด้ว่าซั่นเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังว่าบุญเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็คือเพิ่นเป็นจังใดเนาะพ่อพี่น้องคือมาเปิดห้านขายเครื่องแล้วว่าซั่นเนาะมาดูก่อนถือว่ายังบ่ทันได้เปิดพ่อพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ป้าก็ถือว่าเปิด ขายเครื่องขายของเนาะเพิ่นก็ยังว่าบุญอยู่เพิ่นพี่น้องเนาะจังไรก็ขับไปโอบไปร่มไปถามเพิ่นก่อนเนาะว่าตอนนี้พร้อมแบบแน่นอนแล้วหรือบ่เนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้าเนาะมามื้อนี้ก็คือว่าเฮือนสาวจ้อยเปลี่ยนไปเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีตอนแต้นเนาะขายข้าวต้มขนมเนาะเพิ่นพี่น้อง ถือว่าเปิดใจมื้อเดียวมามื้อนี้เปิดห้านขายเครื่องว่าซั่นโอ้บ่ธรรมดาเด้อสาวจ้อยนี่เนาะ โดยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะหรือว่าจักว่าวุ่นขายเครื่องขายของอยู่จักเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าห้านกับพอดีงามเนาะแม่พี่น้อยบ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีเบิ่งกุ้มว่าซั่นเนาะ โห โดยสาวจ้อยอยู่เฮือนบ่ยุ่งอยู่บ่ อ๋อโดยสำบายดีเด้อสาวจ้อยโดย แล้วล่ะก็เดี๋ยวว่าบ่ว่างนะว่างอยู่เนาะ
โดย
โดยไปพี่น้องอ่ะคุยนำเด็กหน่อยซะเนาะ ไปพี่น้องเลย มาวันนี้เปิดห้างขายเครื่องเนาะวันนี้เนาะ
โดย
โดยอันนี้ไม่กัน โดยเปิดแตะดนนะบ่
เปิดเมื่อวานนี้
เปิดเมื่อวานนี้
โดย
อ๋อตะกี้น่ะยังอยู่
ยัง
เออเปิดใจมื้อเดียวมานี่เปิดห้านมื้อนี้ <laughs> เออพี่น้องเลยก็ถือว่าเป็นยังไงเปิดครั้งแรกก็แหกมานอยู่ที่
โดย
ได้อยู่เนาะ
ประมาณอยู่ได้อยู่นะ
ลงทุนมื้อใดมื้อ
เมื่อวานนี้
ลงทุนมื้อวานนี่ก็ถือว่าลงซื้อมาก็เปิดเลย
โดย โดย
เออโดยพี่น้องไงเนาะ ก็ถือว่าว่างช่วงนี้เนาะ
โดย
เออ ลงทุนแบบเบิดเท่าไหร่เนี่ยลงทุนในห้างนี่
10,000 กว่าบาท
เบิดหมื่นกว่าบาท
โดย
ก็ถือว่าเครื่องยังบ่ทันครบเนาะ
โดย
อืม
ก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางปานใด แต่ว่า
โดย
เปิดก็ฟ้าวขาย
ผ้าเปิดผ้าขาย
<laughs> โดย
<laughs> ผ้าหาเงินเนาะว่าซั่นซะธุรกิจเฮากำลังย่ำแย่ผ้าเปิดผ้าขายเลยทุกคนเลย
โดย
หากแต่ก็เครื่องยังบ่ทันครบเนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้นะ
ยัง
ยังเลย
ยังทันได้มีเวลากินเลย
บ่มีเวลากินข้าว โดยแม่พี่น้องเลยเปิดทั้งเปิดใจทั้งเปิดห้านให้พี่น้องจังซี่แหละเนาะ เป็นเสาหลักในครอบครัวเราก็ต้องหาเวียกหางานให้ตัวเองเฮ็ดหารายได้เข้าครอบครัวเนาะ
โดย
มาในมื้อนี้ฮู้บ่ว่าข่อยมาหยัง บ่ฮู้เลย มื้อนี้ทางเอื้อยมาถามความสมัครใจของน้องจ้อย ว่าพร้อมแน่บ่ที่จะ แจกเฟซแจกไลน์
พร้อม
พร้อมแล้วเนาะ
โดย
ก็ถือว่าพร้อมให้โอกาสตัวเองคุยกับหนุ่มๆบัดนี้
โดย
โดย หากแต่ว่าหลายๆคนได้สนใจเจ้าเข้ามา <laughs> บ่คิดบ่ฝันบ่ว่าเปิดคลิปออกมาแล้วสิมีหนุ่มๆสนใจหลายปานนี้ บ่คิดเลย
โดย
อ๋อ
เพราะว่าแต่เลิก กันมาก็บ่ค่อยยุ่งนี่ปานใดนะ อีกอย่างเราก็บ่ค่อยได้ไปเล่นไปเที่ยว
อ๋อ โดยตั้งแต่ว่าเลิกลากับแฟนเก่าเนาะก็บ่ค่อยมีหนุ่มๆเข้ามาจีบมาโอ้มาลมเลย
โดย
พอได้ออกคลิปเปิดทั้งโซเชียลเนาะ ว้าเตอผู้บ่าวสนใจหลายสาวจ้อยเอ้ย
โดย
มื้อนี้เอื้อยก็เลยมาตามคำสัญญา FC เนาะเพิ่นว่าอยากได้เฟซอยากได้ไลน์สาวจ้อยว่าซั่นเนาะ ก็ถือว่ามาเอาเฟซเอาไลน์เจ้ามื้อนี้ <laughs> โดยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่านคือทางเจ้านี่บ่ได้ตั้งไลน์บ่
ยัง
ยังบ่มีแต่เฟซ
โดย
อ๋อมีแบบคนตั้งเฟซตั้งไลน์เป็นอยู่บ่ตั้งไลน์เป็นอยู่บ่คนแถวนี้
มี
มีบ่
โดย
คือทางสาวจ้อยตั้งเองเป็นบ่
แต่ก่อนก็เคยตั้งอยู่แต่ว่าย้านลืมแต่ก็บ่ยากให้คนอื่นตั้งให้ก็ได้
อย่าลืม อ๋อเพราะว่าส่วนหลายนี่หนุ่มๆหนุ่มๆทางไกลนี่เพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิทักมาทางไลน์เนาะ
โดย
ทางเฟซนี่มันก็อาจแบบว่าบ่สะดวกปานใดนะ
โดย
เพิ่นบ่ค่อยดิ่นเฟซเนาะ โดยพี่น้องหากแต่ทั้งใจเจ้าเดี๋ยวนี้นักแน่นในว่าที่จะพร้อมมีครอบครัวใหม่ พร้อมแล้วเนาะเพราะว่าอยากมีครอบครัวมาดูแลพ่อดูแลลูกเต้าซอยกัน
โดย โดย
โดยคนได้พอ คนนี้บอก พี่น้องพ่อสบายดีนะพ่อเด้อ
สบายดี
โดยโอ้พ่อกะ <laughs> ค่อนข้างจะมีอายุแล้วเนาะ
นี่แหละจั่งบ่ปะให้เพิ่นอยู่คนเดียว
โดยพ่อมาอยู่แล้วลูกสาวมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลูกสิขอถามแป๊บหนึ่งเนาะ โดยคือทางพ่อนี่ถือว่าลูกสาวสิมีครอบครัวใหม่พ่อก็เห็นดีพร้อมน้ำอยู่บ่
โอ้ตัวนี้นอกก็อิงตามขนาดนี่ก็พอก็
เออ
อิงตามลูกก็ยังดี
อิงตามลูกเนาะ
พอมีครอบลูกมีครอบครัวแล้วพอก็เห็นใจน้ำ
เออ
ก็แล้วแต่ลูก
เพราะว่าพ่อก็อายุปูนนี่แหละเนาะ
แม่น
โดยลูกสาวมีครอบครัวหรือว่าอยากหาลูกเขยมาดูแลก็โอ้ยังมักแล้วเนาะ
เออก็แห้งมากแล
<laughs> โด้ย
ว
หากแต่หนุ่มคนที่มักเพิ่นในส่วนหลายจะเป็นหนุ่มทางไกลได้พอเห็นดีนํอยู่บ่
เออใกล้ๆกับบ่ติฉะนั้นนะมันอิงตามบุญวาสนาของเขา
บ่ติเนาะ อ๋อ โดยเป็นจังได๋ได้ยินพ่อเว้ามานี่น่ะอุ่นใจขึ้นมาหลายบ่
อิงตาม วาสนาของลูกแล้วก็บ้านก็แห่งดีใกล้อยู่ใกล้ก็แล้วแต่ลูก
<laughs> โดยโดยโดย อ๋อแล้วแต่ความมักความฮักเนาะ
แต่พอนั่นก็ดูแลบ่ป้าลูก
อืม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 
เห็นพอก็ว่าโอ้คันว่าลูกว่าอ่ะตัดสินใจบ่ได้อยู่ผู้เดียวก็แล้วแต่ลูก
โดยโดย
คันว่าลูกสงสารพ่อหรือว่าลูกเมื่อยก็แล้วแต่สิหา ผู้มาซอยก็แล้วแต่ลูก
อืม โดยโดยโดยเนาะเพราะว่าพ่อก็เฒ่าแล้วเนาะ
ทั้งลูกทั้งพ่อก็อยู่แล้วก็เฒ่าแล้ว
เออ
บ่ติลูกเองน่ะก็บ่ติอยู่นำลูก
เออ โดยหากแต่ว่าถ้าหนุ่มๆที่แบบว่าคุยกันแล้วเนาะเฮาก็ลองคุยเบิ่งแม่นบ่
โดย
ว่าคนใดคุยกับเฮาแบบ
ใกล้ๆนี่
กะว่าเฮาไว้วางใจกันแล้วเนาะกะว่าคนนี้สิดูแลเฮาได้ก็ถือว่า คบกันเบิ่งหั้นแหละเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม ทางเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นคิดกับเฮาแบบใดหากต้องคุยกันเบิ่งหั้นแหละเนาะ
บ่ได้สิมา บ่ได้สิมาเบิ่งพอได้แหละก็บ่ติ
อ่า โดยโดยบ่ติเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โดยอ่ะ
พอมันบ่ได้
อืมอืมอืม
ถ้าเราเอาทั้งนั้นบ่นั่นพอก็บ่พอ
โดย โดยโดย <laughs> หากแต่ว่าสมมุติว่าคุยกันแล้วเพิ่นจะขึ้นมาเยี่ยมมายามเพื่อนซ่านในลานแป้นเจ้านี่สิได้อยู่บ่สะดวกอยู่บ่
เอาที่มันถูกต้อง
ได้
ได้เนาะ
โดย
หากแต่ว่าถ้าตกลงปลงใจคบหาดูใจกับเพิ่นแล้วเพิ่นอยากให้เจ้าลงไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่ฝั่งไทยได้จังซี่ได้ซะ
ก็ไปมาได้
ไปมาได้เนาะ
โดย
ถือว่าสะดวกทั้งสองฝ่าย
โดย
อืม หากแต่หนุ่มๆให้มาเอาเฟซเอาไลน์เจ้าในมื้อนี้นะถือว่าค่อนข้างจะมีอายุในเด้อ
โดย
หากแต่ก็คือสิถูกสเปคเจ้าอยู่ดอกคอยเบิ่ง <laughs> หากแต่ก็หลายคนเนาะก็ลองโอ้ลองล้มว่าเปิดโอกาสคุยกันเบิ่ง
โดย
ว่าความฮักนี่สิเป็นแบบใดก็ขึ้นอยู่กับสองคนคุยกัน เนาะ โดย หากแต่คือแน่ๆก็คือพร้อมเรียบร้อยแล้ว <laughs> โดยเดี๋ยวเฮาก็สิแจกแบบอาจแจกเฟซหน้าไม้ด้วยเนาะเพราะว่าจะให้หนุ่มๆได้เห็นนะเขาก็สิกดเข้ามาก็สิคุยกับสาวจ้อยเองเลย
โดย
เพราะว่าสาวไล่นี่คุยให้บ่ได้เด้เพราะว่าความฮักเนาะพ่อเนาะ
เออตอนนั้นมันก็บ่ว่า
ต้องให้สาวจ้อยกับหนุ่มๆคุยกันเองเนาะ
ก็แล้วแต่
ว่าเพิ่นสิดำเนินกับชีวิตเพิ่นไปแบบใด
ทั้งนี้ก็ได้แต่ว่าเรื่องตัวนั้นก็แล้วแต่
โดยแล้วแต่เนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่
โดยทั้งพ่อก็ถือว่าบ่ได้คัดข้องเนาะถือว่าเห็นดีนำในภายในครอบครัวสาวจ้อยเพิ่น
บ่เกี่ยวบ่ห้ามอะไร มันสะดวกมันบ่สะดวกก็พ่อบ่เอาอยู่แล้ว
อื ม โดยโดยโดย
ความหวัง เรียกการครองชีพ
โดยเพาะเลยโดย
ของเฮาอยู่ตลอดไป
โดย
โตอยู่นั่นแหละ
เนาะหากแต่ก็คือว่าแหละ เฮาก็ คุยกันเบิ่งหากแต่เพิ่นมานี่สมมุติว่าเพิ่นมาเที่ยวพังลาวนี่เนาะเพิ่นอยากพาสาวจ้อยไปเที่ยวไปหยังก็พร้อมอยู่บ่
โดย
พร้อมอยู่เนาะเพราะว่าเฮาก็ จังไดเฮาก็ได้คบหาดูใจกันแล้วเนาะเฮาก็ต้องเปิดโอกาสให้เพิ่นแล้วก็ให้เฮา ได้มีเวลาคุยกัน หากแต่เพิ่นมาเพิ่นก็ต้องได้อยากไปเที่ยวไปดินอยู่แล้วแม่นบ่
โดย
อืมเฮ้ยพี่น้องเอ้ย โดยโอเคในห้างมีขายหยังแน่ซะ
มีเผลอแล้วก็ของกินหลายอย่าง
อ๋อโดยแนวอยู่แนวกินแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ยเนาะ
โดย
สำแห้งเฮาเฮ็ดถึง ซ้ำเบิ่งกุ้มห้านก็บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีงาม
แก้ไข
คนเดียวเนาะ
<laughs> เด้อให้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจั่งใด
อันนี้ก็ถือว่าลูกค้าอิหยังก็มากินหลายหลายเนาะให้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อลูกค้าลูกหยังเพิ่นทั้งนี้เนาะ เออโห โดย
อยู่ดีมีแรงเด้
ใช้สายห้องครัวห้องหยังทั้งนี้บ่
อ แม่น
โดยอันนี้เป็นของครัวก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง
เออย่างพาย่างไปเบิ่งก็ห้องครัวจะเป็นแบบใด
แต่ว่าครัวแท้สิอยู่ในแต่ว่าทันได้เปิด
ยังบ่ โอ้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้นปานใดเนาะ เออโดยไปเบิ่งห้องครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม บ่โอ้ก็ถือว่ายังว่างใช้โต๊ะใช้หยังอยู่
โดยยังว่างแต่โต๊ะอยู่
เอ
แต่ว่าเพราะว่าทันได้เข้าที่เข้าทาง
อ ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางปานใด อันนี้ก็ถือว่าหม้อน้ำซุปนี่เนาะ ให้พี่น้องอายตรวจทุกคนเลย เออเพราะว่าแบบมีแบบอ่างเนาะแบบอ่างเขาเฮ็ดเรียบร้อยแบบอีหยังเพิ่นใช้อ่างแบบล้างจานอีหยังน่ะเนาะ เออโดยก็ถือว่ายังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อหนึงนี่ขายได้จักถ้วยอะสมมุติว่า
ก็ หลายอยู่ก็พอได้อยู่
พอได้ค่ะแต่ว่าคำว่าสิได้ทุนก็คือสิใช้รายมื้อเติบเนาะ เพื่อสิได้ทุนกลับมาให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวจ้อยลงทุนนี่เบิดหมื่นกว่าบาท <laughs> ไปซื้อเองบ่หรือว่าจังใด
ไปซื้อเอง
ซื้อเองนั่งรถยังไป
รถจักร
นั่งรถจักรอ๋อซื้อหลายปะเนี่ยมาเบิดบ่
ผากมานำรถตลาดนำ
โอ้แบบผากมาตามรถโดยสารรถสายทางสิบ่ อืมโดยให้พี่น้องเอ้ยผู้ทางนั้นก็ซื้อเล็กซื้อลาว่าวุ่น โอ้จังเชี่ยเนาะห้านเฮือนผู้สาว ก็หลายคู่หลายคนก็สิมาดินว่าจักมาซื้อว่าจักมาหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ หากแต่กะถ้าสมมุติว่าหนุ่มๆอยากมาดินน้ำกะ ต้องถามทั้งสาวจ้อยก่อนว่าว่างบ่เนาะ
โดย
ถ้าว่างเขาก็ถือว่าพร้อมให้โอกาสกับพร้อมเพิ่นพาเที่ยวพาดินพาหาเนาะ หากแต่พร้อมแบบแน่นอนเนาะที่จะสร้างครอบสร้างครัว เว้าถามตรงๆสิบ่ตัวเพิ่นบ่อีหล่ะ บ่ตัวเนาะ
โดย
เคยตัวคนอยู่บ่
<laughs> ถ้าตัวบ่กล้าออกแบบนี้ดอกเนาะ
<laughs> เออถ้าตัวคำว่าเฮาสิตัวเฮาก็คือสิบ่กล้าออกเปิดใจเนาะ
โดย
เฮาก็พร้อมนั่นล่ะที่ว่าจะสร้างครอบสร้างครัวเฮาจึงออกมาทางโซเชียลเพื่ออยากให้หนุ่มๆได้เห็นเนาะ โดยบางคนก็ชื่อสิจริงใจจริงจังอยู่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าแบบนักแน่นให้ FC สบายใจดู นักแน่นแน่นอน
โดย
ว่าแน่นอนเลยที่สาวจ้อยจะออกมาเปิดใจหาคู่ถ้ามีคนใดมักฮักก็ถือว่าพร้อม
ถ้าคิดว่าสิหลอกลวงก็คือสิบ่ออกมาแบบนี้จ้ะ
เลยถือว่ามั่นใจเนาะ
โดย
เออโอ้ยได้ยินจากซี่แล้วเบาใจเพื่อนพี่น้องเลย
มาอยู่นี่
ฮะ
คนมาได้
<laughs> โอ้ทั้งพ่อกับพันธงเพื่อนพี่น้องเลย
มาอยู่นำตัวบ่ได้ตัวใดตัว
เออ ทั้งพ่อก็กล้ามั่นใจกล้าพันธงเนาะว่าทั้งลูกสาวนี่100%เนาะพ่อเนาะ
ว่ายังไง
เออโดย ทั้งพ่อเพิ่นกับพ่อเพื่อนพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นฮู้นิสัยกันเองเนาะลูกสาวเพิ่นบ่เคยตัวว่าซั่นเนาะ โดยป้าไปนั่งเพิ่นก็ได้ป้า <laughs> ทั้งพ่อก็ เว้าแบบพันธงเลยเพื่อนพี่น้องเลย ใช้ขายมื้อนี้ได้เท่าใดละขายมื้อนี้ ป้าเพื่อนพี่น้องเลยอันนี้ถือว่าขายไล่มื้อนี้บ่นี่นะ ถือว่าโอเคนะเพื่อนพี่น้องเลยเปิดห้านเมื่อวานนี่มื้อนี้ขายถือว่าได้รายเติบแล้วทุกคนเลยได้จักแสนแล้วนี่
ประมาณ3-4แสน
ประมาณ3-4แสนตะกี้แต่ก่อนก็ขายแม่นบ่
โดย
ย่าขายจักปีค่ะ
2 ปี
ย่าขาย2 ปีตั้งแต่ว่าแม่เสียแล้วแม่นบ่
โดย
ก็เลยว่าย่าเลย
โดย
ก็มาเปิดเมื่อวานนี้ เปิดห้านเมื่อวานนี้ก็แหกมาเลยได้300,000แล้วทุกคน <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อสาวจ้อยเด้อ
โดย
สู้ๆเนาะ เฮาก็ทำมาหากินบ้านเมืองเฮาก็มีแต่แบบนี้แหละเนาะ จักสิหาหยังเศรษฐกิจมันย่ำแย่ <laughs> โดยอันนี้ก็ถือว่าถ้าเงินกีบเงินหยังนะพี่น้องมีแต่เงินกีบเด้เนาะ
โดย
โอเคโอเคหลายๆอยู่ทุกคนเลยพุ่นน่ะ โอ้ถือว่าหลายวัยเติบได้นี่เนาะ <laughs> โดยเฮาค้าขายสิก็ระมัดระวังเด้อเป็นเงินคำๆเนาะ ลูกค้าก็หลายเฮาก็บ่ไว้ใจไผคือว่าแหละสาวจ้อย จักหน่อยจะว่าหม้อแต่ว่าวุ่นขายเครื่องไว้กลับมากะตาเงินหายแล้วโย่ว่าบ่ได้แล้วแต่นั่งไห้เบิดมือได้
ไปแล้วเนาะเมื่อย
<laughs> เมื่อยเนาะ เมื่อยอยู่บ่เฮ็ดผู้เดียวนี่
ลุกตื่นเฮ็ดกับข้าวก็ตี 3แล้ว
บ่โอ
ตี 3 ตื่นแล้ว
้ อันตื่นมากะเกียมตื่นเฮ็ดตั้งแต่3 โมงเช้า
โดย
เมื่อยอยู่บ่คึดท้ออยู่บ่
ก็เมื่อย
เมื่อยหากแต่เฮ็ดจังใดได้เนาะ
ก็ต้องสู้
ต้องสู้เลย
อีกอย่างก็มันเป็นอาชีพที่แบบว่าเรามักจั่งซี้นะถึงเมื่อยเราก็ต้องสู้
โอ้ถือว่ามักแห้งอาชีพนี่แม่นบ่
โดย
ใฝ่ฝันแต่ล้นแล้ว
โดย ก็คือสานต่อแม่มา
อันขายเครื่องนี่สานต่อจากแม่แม่นบ่ แม่พาค้าขายตะกี้เนาะ ตอนนี้แม่เสียแล้วก็
ก่อนเพิ่ นสิเสียเพิ่นก็บอกว่าบ่ให้เลิกขาย
โอ้ ก็ถือว่าเฮ็ดอาชีพนี่พอได้เลี้ยงชีวิตเนาะ เลี้ยงจนเจือในครอบครัว ถึงสิมันสิเป็น แบบอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ค้าขายแบบธรรมชาติบ่ได้ไปโกงไปอิหยังไผ ได้ส่ำใดก็เอา เนาะ เป็นกำลังใจให้สาวจ้อยเนาะ เอามีแต่ฝากหนุ่มๆ FC เนาะถ้าคนใดสนใจสาวจ้อยอยากมาค้ามาขายเนาะรีบเลยเนาะสาวจ้อยเนาะ
มาขายช่วยกัน
ตอนนี้สาวจ้อยถือว่าพร้อมแล้วทุกคนเลยพร้อมแบบสั่งครอบสั่งครัวถ้าคนไหนสนใจอยากขึ้นมาเบิ่งมาชมบรรยากาศเฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็ถือว่าพร้อมให้โอกาสเนาะ ใช้โทรศัพท์ตอนนี้นะ
อยู่กับลูก
อยู่นำลูกชายโทรศัพท์นี่สะดวกอยู่บ่สะดวกคุยสะดวกล่มอยู่บ่
ก็สะดวกถ้าว่าเราบอกลูกหั้นนะแบบว่า
อ๋อ
เออ บ่มีเวียกจั่งซี้นะเขาก็ให้
โดยหากแต่โทรศัพท์นี่มีกี่เครื่อง
เครื่องเดียว เพราะว่าของลูกเดะ
เครื่องเดียว เครื่องเดียวนะแม่ดินแน่ลูกดินแน่ โอ้พี่น้องเลยเขาว่าแบบ แจกเฟซแจกไลน์ไปแล้วถ้าหนุ่มๆแชทมาแบบคำเจ้าบ่ว่างตอบก็คือว่าอยู่ลำลูกซ้าย <laughs> เออพี่น้องเลยเนาะ
แต่ก็บ่เป็นหยัง แล้วลูกก็เอามาให้
โอ้ก็ถือว่าลูกก็เข้าใจแม่เนาะ ที่ว่าแม่จะร่วมกับหนุ่มๆอีกอย่างกับเพิ่นกับพร้อมที่จะมีพ่อใหม่จังซี่เนาะเพิ่นก็ถือสิเข้าใจอยู่ดอกทุกคนเลย เออเนาะอาจังใดก็มีแต่ไปเอาโทรศัพท์มาแล้วก็สิแจกเฟซหน้าโทรศัพท์เลยแบบหน้าไม้เลยเนาะโอเค เลยมาแล้วทุกคนเลยเนาะพร้อม
5,000
อ๋อขายเครื่องบ่ ขายเครื่องก่อนก็ได้ซะเนาะ เออขายเครื่องทุกคนเลย สิได้แต่ละมื้อเนาะกะทยอยมาซื้อเนาะใกล้จะฮอดตอนเที่ยงแน่ยังขายดี
สองหน่วย
อ่า ได้ยังมากินนะลูกค้าเพิ่นนะ เออเอาตีนไก่บ่ <laughs> โดย โหทางหลานน้อยก็มาแต่โรงเรียนสบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีเป็นบ่เนี่ยฮะ
บ่เป็นจ้ะ
เราเป็นซ้ำเออบ่เป็นหยังเนาะอายเนาะเพิ่นก็บ่เป็นหยัง
มาไปให้ปกป้อง
อืม โดยปะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเอาเฟซออนไลน์แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม แต่ละมื้อก็จังซี่แหละเนาะทยอยมาเรื่อยทั้งลูกค้าก็ได้ แจกเลยพร้อมแจกพร้อมคุย เนี่ย ทยอยมาเรื่อย เอออ่ะแจกเลยจับเลยเจ้าน่ะจับชูน่ะจอเลย อันนี้เป็นเฟซของเจ้าเนาะ
โดย
ภาษาไทยบ่
โดย
ภาษาไทยพ่อแม่พี่น้องเลยอันนี้แหละเฟซของสาวจ้อยเนาะทุกคน ฟ้าวแคปฟ้าวคุยเด้อทุกคนเลยเนาะ เรากับพร้อมคุยพร้อมให้โอกาสหนุ่มๆพร้อมให้โอกาสตัวเองได้ล้มเนาะโอเคได้แล้ว มีอย่างอยากฝากบอกหนุ่มว่าถ้าข่าวมาในชีวิตสาวจ้อยนี่ อยากฝากบอกว่าแน่ใด
ก็คือจริงใจ
อืม
โดย บ่ได้แบบว่าคุยเล่นเล่น
อืม
เฉพาะแบบว่า อารมณ์ชั่ววูบนะ ก็คือขอกันในความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลพอ
อืม
เพราะว่าเราก็ผ่านมีการมีครอบครัวมาแล้วนะ
โดยโดย
เราก็รู้ว่าความรักมันเป็นจั่งใด
โดย
รักที่สองก็ถ้าว่าสิมีอีกรอบสองก็คือขอความแบบว่าหนักแน่น
รักแน่นมั่นคงกับ ทางจิตทางใจว่ามักแน่เฮาแน่แม่นบ่เนาะ โดยโดยอืมอืมอืมก็ถือว่ามีซำนี้อยากบอกผากบอกหนุ่มๆเนาะก็ขอความจริงใจแล้วก็หนักแน่น ว่าคนใดที่จะเข้ามาในชีวิตเฮาแล้วก็ขอคนจริงใจจริงจังหั้นแหละเนาะ
โดย
สิเป็นคนที่มีอายุแน่หรือบ่มีก็ขอแค่คำเดียวก็คือจริงใจจริงจัง
มีเหตุผลเป็นผู้ใหญ่
มีเหตุผลคุยมีหยังก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนาะ
โดย
โดยโดยจ้ะโอเคสนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะมีแต่ให้เจ้าไปขายเครื่องเนาะตอนนี้ลูก